นี่คือ BMW Series 5 ที่ราคาตกมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งครับท่านผู้ชม 530e ตัว Elite Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็น G30 นะฮะ ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 คู่มือกุญแจสำรอง Book Service อยู่ครบๆ ออกห้างป้ายแดง 3 ล้าน วันนี้เหลือแค่ 1,119,000 บาทเท่านั้นเองครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถยุโรปนะฮะ BMW Series 5 ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะฮะท่านผู้ชมสีขาว ชื่อรุ่นของเขานะฮะ 530e ตัว Elite นะฮะเป็น G30 ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 สีขาวรถคันนี้เป็นรถบุคคลนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถประมูลนะฮะเป็น LCI แล้วด้วยนะครับออกห้างป้ายแดง 3 ล้านนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เหลือแค่ 1,119,000 บาทเท่านั้นราคาหายไปก็ตีซะ1.9 ล้านท่านผู้ชมเกือบ2 ล้านเลยนะครับ แล้วคันนี้มีอายุ 5 ปีแล้วนะฮะท่านผู้ชมรถปี 2019 เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 130,000 กิโล ดูตัวเลข 130,000ต้องบอกว่าเหมือนจะสูงเหมือนจะเยอะนะฮะแต่เมื่อมาเฉลี่ยกับปีรถแล้วเนี่ยนะฮะค่าเฉลี่ยอยู่ปีหนึ่ง 26,000 กิโลเท่านั้นก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ แล้วคันนี้อย่างที่บอกนะฮะเป็น Plug-in Hybrid ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ นะฮะด้วยระบบไฟฟ้าล้วนๆไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยประมาณ 35 กิโลเมตรนะครับก็ต้องถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะฮะเมื่อบวกกับ มอเตอร์ไฟฟ้ามาเริ่มจากด้านหน้าครับท่านผู้ชมรถคันนี้สีขาวดูไฟหน้าเลยนะฮะสวยงามไหมครับ นี่คือ BMW Adaptive LED นะฮะ LED เต็มระบบเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้นะฮะเป็น LED ด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 ตำแหน่งเลขทะเบียนครับท่านผู้ชม 1 ขอไข่ดอเด็ก 8630 กทม กระจังหน้าเขานะฮะเป็นสัญลักษณ์ไตคู่โลโก้ BMW ฝังอยู่ที่ฝากระโปรงหน้าสวยงามครับ เป็นรถไม่เล็กนะเนี่ยซีรีส์5ไซส์เนี้ยก็เทียบเคียงกันก็ Toyota Camry หรือว่า Honda Accord นั่นแหละครับท่านผู้ชม ดูสวยดูดีอยู่แล้วนะฮะรถยุโรปยิ่งเป็น BMW ด้วย step ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องดูโครงสร้างกันครับ มาครับท่านผู้ชมมาดูห้องเครื่องกันนะฮะ ผมเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นโช้คค้ำยัน2ต้น นะครับโอ้ห้องเครื่องเขาจัดเรียงได้สวยงามมากๆเลยนะฮะ มาดูโครงสร้างเริ่มจากฝากระโปรงก่อนนะฮะท่านผู้ชมไม่มีซิลิโคนนะตรงนี้ เป็นโลหะนะฮะพับนะฮะใช้การพับเอานะฮะแบบนี้เดิมๆ ความสม่ำเสมอของสีท่านผู้ชมดูให้ดีสันลอนการขึ้นรูปของโลหะนะฮะสติกเกอร์ BMW ดูฉนวนกั้นความร้อนท่านผู้ชมหมุดทุกตัวยังอยู่ นะฮะนี่คือฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ย marking ยังอยู่เลยนะฮะจุดแต้มสีนะฮะเห็นไหมครับ เวลา QC เขาตรวจสภาพรถเนี่ยเขาก็จะมีปากกานะฮะแต้มแต้มแต้มนะครับว่าผ่านนะครับเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะนี่คือฝากระโปรงเดิมแต่รถคันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าฝากระโปรง เห็นไหม เคยแกะเคยถอดมาแล้วท่านผู้ชม เคยแกะเคยถอดมาแล้วนะฮะผมจะย้อนไปนิดนึง มา ขอแผ่นให้เห็นหน้าหน่อย รถยนต์ที่แกะฝากระโปรงหน้าสันนิษฐานไว้2อย่าง2อย่างเท่านั้น 1. ชนมา 2. ทำสี นะฮะแล้วคันนี้มันเข้าข่ายชนหรือทำสีเดี๋ยวดูตามผมไปนะฮะท่านผู้ชม โอเค มา ถ้ามันแกะน็อตยึดฝากระโปรงนี้แล้วบานพับมันแกะหรือเปล่าหมุดมันแกะหรือเปล่าหมุดทำสีมาหรือเปล่าเห็นไหม ตาปั๊มต่างๆแบบนี้ไม่ได้แกะท่านผู้ชมเห็นไหมหมุดเดิม ความสม่ำเสมอของสีดูไปยันในซอกเลย เห็นไหม แบบนี้มันไม่ชนแน่นอนนะฮะแสดงว่าแกะทำสีนะครับรถยนต์เนี่ยนะฮะเมื่อออกจากป้ายแดงเนี่ยย่อมทำประกันภัยชั้นหนึ่งฉะนั้นการขับขี่ยิ่งคันนี้มีเลขไมล์ที่ 100,000 กิโลนิดๆแล้วเนี่ยนะฮะริ้วรอยการขูดขีดสะเก็ดหินมีอยู่แล้วฉะนั้น เขาก็คงจะใช้ประกันนะฮะเคลม ทำสีต้องถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะสำหรับรถที่มีอายุ 5 ปีนะครับแต่ถ้ารถคันนี้มีอายุ 3 เดือน 7 เดือน 9 เดือน 1 ปีแล้วมาแกะฝากระโปรงแบบนี้ก็ จะยังไงยังไงอยู่นะฮะท่านผู้ชมคันนี้ไม่ชนแน่นอนนะฮะไล่เลียงมาที่ซุ้มโช้คเห็นไหมครับ และไล่เลียงมาที่คานเห็นไหมฮะมีตัวเลขเลขถังอยู่เลขตัวถังของเขานะฮะท่านผู้ชม MMF เนี่ยนะฮะ JA นี่อยู่ตรงนี้เลยและไล่เลียงมาถึงคานด้านหน้า พวกกระเดื่องล็อกต่างๆนี่เห็นไหมฮะมอกแบบนี้เดิมเนี่ยสติกเกอร์เดิมเห็นไหมคานอลูมิเนียมเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม เดิมๆเลยนะฮะไล่เลียงไป นะฮะจนถึงเนี่ยแก้มนะ โครงสร้างนะฮะคานจนถึงซุ้มโช้คไล่เลียงไปจนถึงซอกจนถึงบานพับต่างๆแบบนี้ก็ยืนยันได้เลยนะฮะท่านผู้ชมว่าไม่ชนแน่นอนทีนี้มาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ผมสตาร์ทอยู่นะฮะท่านผู้ชมมันจะทำงานแบบนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะฮะเป็น BMW e-Drive นะฮะ สตาร์ทอยู่ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลังถึง 252 แรงม้านะฮะแรงบิดเนี่ย 420 นิวตันเมตรเลยท่านผู้ชม เรียกว่าพละกำลังเหลือเฟือแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์ก็สะอาดสะอ้านไม่มีรั่วไม่มีเยิ้ม นะฮะใดๆค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ สิ่งที่ผมการันตีได้เลยไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำแน่นอนผมรับประกัน มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยสีเทาปัดขอบเงินนะฮะ BMW ตัวนี้มาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะท่านผู้ชม ซีรีส์ของยาง 245/45 R18 นะครับส่วนปีของยางสัปดาห์ที่10 10เมื่อไหร่13 ปี 2022 แต่ดอกยางลึกๆเลยท่านผู้ชมขนยางยังอยู่อีก1ปีนะฮะใช้ได้เลยไม่น่าเกลียดนะครับสภาพดีอยู่ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะเป็น LED มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมระบบ Smart Keyless นะฮะคิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียมสวยงามนะฮะเส้นสายในการเดินท่านผู้ชมดูสินะฮะ 530e ตัวนี้นอกจากสปอร์ตแล้ว ยังดูแบบดูภูมิฐานนะฮะดูดีมากๆครับ มาถึงตรงนี้ผมพาดูโครงสร้างประตูบานแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชม นะ นี่นะฮะไม่มีซิลิโคนนะท่านผู้ชม แบบนี้เดิมๆเนี่ยนะฮะดูสันดูลอนให้ดีดูความสม่ำเสมอของสีจากตรงนี้และตรงนี้เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับเดิม ทีนี้แผ่นไปที่ซอกได้เลยนะฮะจะเห็นพวกบานพับนะฮะท่านผู้ชมบานพับประตูหมุดสีด้วยนะสีต้องเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้แผ่นไปตรงแป้นวางเท้านะครับ ดูว่ารถคันนี้ไม่มีลุยน้ำไม่มีจมน้ำนะฮะตรงนี้เรารับประกันอยู่แล้วนะครับ ต่อมา มาดูโครงสร้างโอ้แกะไม่ได้ท่านผู้ชม ซีรีส์5ลูกยางแกะไม่ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดนะฮะมันยึดกันติดเลย นะครับทีนี้ก็ดูสันเนี่ยดูซับในเนี่ยดูความสม่ำเสมอนะฮะไล่เรียงลงมา จนถึงด้านล่างจะเห็นพวกแผ่นเพจนะฮะ อัตราการเติมลมนะฮะแล้วก็แผ่นเพจอยู่ด้านล่างนี่เลขเครื่องเลขตัวถังนะฮะ MMFJA เหมือนกับ ห้องเครื่องเมื่อสักครู่นี้แล้วหมุด ที่เสา A เสา B นะฮะเนี่ยหมูมาแผ่นตรงนี้หน่อย เนี่ยแผ่นให้เห็นหัวน็อตเนี่ยนะฮะหัวน็อตเนี่ยนะฮะซับในต่างๆเนี่ยแบบนี้เดิมนะครับท่านผู้ชม โอเค มาบานที่2เดี๋ยวปิดประตูให้ดูก่อน เป็นประตูดูดนะท่านผู้ชม โอเคทำงานบานที่2 เหมือนกันนะฮะไม่มีซิลิโคน นะฮะดูความสม่ำเสมอมีล็อกเด็กนะฮะแบบนี้เดิมๆแผ่นเข้าไปที่ซอก เห็นไหมซอกก็จะเห็นพวกบานพับนะฮะท่านผู้ชมเนียนๆเลยเนียนตาแบบนี้ นะครับซับในแกะไม่ได้ นะฮะ ความสม่ำเสมอนะฮะผมสัมผัสเนี่ยผมรู้แล้วนะฮะท่านผู้ชมว่ารถชนไม่ชนเนี่ยนะฮะเนี่ยสันลอนขึ้นรูป นะครับจนถึงชายล่างเห็นไหมเนี่ย พลาสติกยังไม่แกะเลยท่านผู้ชม นะฮะเดิมครับแบบนี้ไม่ชนแน่นอน ประตูดูดลองอีกที บานที่2ใช้ได้ครับ ต่อมาด้านท้ายครับท่านผู้ชม ไฟเบรกไฟท้าย LED นะฮะมีกล้องมองหลังมีสัญลักษณ์ BMW 530e เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย 6 ตำแหน่งปลายท่อคู่นะครับ โอเคที่เก็บสัมภาระนะฮะที่ชาร์จ นะครับ ที่ชาร์จไฟนะครับมีมาให้ครบคัน เดี๋ยวนี้ใส่กระเป๋าไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูที่เก็บสัมภาระครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะกว้าง นะครับมีช่องใส่ของต่างๆตรงนี้ ก็เป็นช่องใส่ของนะฮะแล้วนี่ก็เปิดขึ้นมาก็ สามารถที่จะใส่รองเท้าไว้ได้นะฮะท่านผู้ชม โอเค นะครับเรียบร้อย ฝาท้ายเป็นแบบเมนวลนะ ดูฝาท้ายก่อนเดิม ฝาท้ายจะมีซิลิโคนแล้ว เห็นไหมเนี่ย นะครับดูให้ครบทั้งเส้นเลยท่านผู้ชม เนี่ยทั้งเส้นเลยนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยยาวนะฮะครบคันแบบนี้เดิม ร่องน้ำ เนี่ยจะมีพวกเม็ดอาร์คอยู่ชัดๆเลยนะครับโอเคท้ายสวยไม่มีจิ้มท้ายแน่นอน มาต่อกันที่ด้านซ้ายครับ มา ตะเข็บนะฮะเดิมๆความสม่ำเสมอของสีสันลอนนะฮะ ไฮไลท์เลยก็ไปดูที่หมุดนะฮะท่านผู้ชมบานพับ ต้องเดิมๆเนียนๆนะฮะไม่มีการแกะการถอดมาก่อน นะครับ ซับใน นะครับนี่จนถึงซับในเนี่ยนะฮะ สันลอน กรประตูนะฮะลงมาชายล่างพลาสติกยังไม่แกะ นะครับแบบนี้เดิมๆโอเคมาปิด ประตูดูดให้ดู โอเคบานที่3ทำงานมาบานสุดท้ายครับ ดูแบบนี้สบายใจนะฮะท่านผู้ชมเดิมๆแผ่นไปที่บานพับ เห็นไหมฮะเดิมๆเนียนๆเลยนะฮะ ตะเข็บ ซับในนะฮะจนถึงเสาบีด้านซ้ายเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับหมุด นะกรประตูเนี่ยนะฮะแล้วเนี่ยหมุดบานพับแผ่นเข้าไปเห็น เดิมๆเลยโอ้แบบนี้สวยครับเกรด A นะฮะท่านผู้ชมหลังคา มี shark fin ครีบฉลามด้วยนะฮะสรุปให้เลยครับนี่คือ BMW Series 5 530e Elite Plug-in Hybrid นะครับ G30 ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะฮะบอดี้สวยเกรด A อ่ะเดี๋ยวดูประตูดูดแป๊บนะ โอเคนะปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 โครงสร้างรอบคันผมดูแล้วนะฮะนี่คือรถสวยคัดสภาพเกรด A ครับไม่อุบัติเหตุแน่นอนไม่ชนแน่นอนมีแกะฝากระโปรงหน้าเท่านั้นเองเนื่องจากเคลียร์สีนะฮะซึ่งเป็นเรื่องปกติ นะครับทุกคำพูดที่พูดไปในคลิปวิดีโอนี้นี่นั่นคือการรับประกันผมพูดอะไรไปบันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลยรถคันนี้ผมสามารถให้ลูกค้านำไปตรวจสอบที่ศูนย์ BMW ได้ผมสามารถ ให้ลูกค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์นะฮะเลขตัวถังเลขทะเบียนไปตรวจสอบได้ผมสามารถให้ลูกค้าพาช่างหรือว่าบริษัทที่รับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ได้ผมสามารถให้ลูกค้าทดลองขับนะฮะถนนจริงเลยโดยไม่ต้องจองนะฮะก่อนตัดสินใจได้ไม่มีปัญหาผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะไม่กังวลครับ มาดูภายในกันครับท่านผู้ชม โอเคภายในเบาะหนังสีน้ำตาลสวยเลยนะฮะสีออกชานะ ชานมปะ สวยงาม มาเริ่มกันที่แผงข้างประตูนะฮะบุหนังสภาพดี นะมือจับไม่เหนียวนะฮะกระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัติ ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำเป็น piano black นะฮะมี ambient light นะฮะม่านข้างมีนะนี่ม่านตัวเล็ก เห็นไหมแล้วม่านนี่ นะครับเห็นไหมเพิ่มความเป็นส่วนตัวสภาพดีมากเลยนะฮะไม่ชำรุดเสียหาย ต่อมานะฮะเบาะโอเคเลยท่านผู้ชมเบาะสภาพดีมากหนังตึงเปี้ยเลยเห็นไหมเบลต์ ใหม่เลยนะฮะท่านผู้ชม นี่ที่เท้าแขนนะครับ เก๊ะใส่ของนะฮะ โอเคนั่งสบายแน่นอนเลยนะพรมกระดุมนะฮะต่างๆนะเดี๋ยวลองนั่งดู ปิดประตูก็ปิดเบาๆนะเป็นประตูดูด โอเค นั่งสบายโอ้ legroom headroom เหลือๆเลยนะฮะนั่งสบายครับนะฮะกว้างซีรีส์5เป็นรถไซส์ใหญ่นะ นี่เบาะด้านหน้ากระเป๋าจิงโจ้ยังตึงอยู่เลยนะเห็นไหมเนี่ยความใหม่ของเบาะ นะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยช่องเสียบ USB นะฮะเป็นแบบ Type C 2 ตำแหน่งมี Power Outlet ด้วย นะฮะช่องแอร์ปรับได้นะฮะ2ทิศทาง นะครับนี่เบาะความใหม่นะฮะท่านผู้ชม โอเค ม่านหลังมีนะม่านหลังเป็นไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีกล้องบันทึกด้วยนะฮะ BMW นะครับโดยรวมดีมากๆเลย นั่งสบายเต็มหลัง นะฮะเต็มก้นนะฮะ โอเคเลยหลังคาสะอาดนะฮะมีไฟส่องสว่าง นะครับมือจับต่างๆ ambient light ก็มีด้วยนะฮะท่านผู้ชม โอเคนี่คือสภาพที่ดีมากๆเลยนะฮะถึงจะมีอายุ5ปีแล้วแต่เหมือนตรงเนี้ยแทบไม่มีคนใช้ไม่มีคนนั่งนะเนียนมากๆเลยท่านผู้ชม step ต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันจากแผงข้างก่อนนะฮะเห็นไหม โอเคเนี่ยม่านนะฮะล็อกกระจกกระจกไฟฟ้าปรับพับไฟฟ้านะฮะ memory seat ของเบาะปรับไฟฟ้า2ตำแหน่งจดจำ central lock นะฮะ ambient light นะครับนี่ที่เปิดฝาท้ายที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับใหม่นะบุหนัง ทีนี้มาดูเบาะสภาพดีนะท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามีดันหลังด้วยนะฮะปีกเบาะไม่ทรุดนะฮะท่านผู้ชม ดีเลยนะฮะเดี๋ยวลองไปนั่งดู โอเค นั่งสบาย นะฮะ นั่งสบายเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่ นะครับพวงมาลัย เห็นไหมฮะเป็น multifunction หุ้มหนัง ดูหนังก่อนนะเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะ กุญแจอยู่ไหนเอ่ย กุญแจ สตาร์ทแล้วนะฮะ ไฟฟ้าเห็นไหมพวงมาลัยไฟฟ้าเห็นไหมครับท่านผู้ชม โอเคหุ้มหนังดูหนังสภาพหนังนะ นี่ ดูสภาพหนัง หนังเนียนเลยนะฮะท่านผู้ชมมีโลโก้ BM อยู่ตรงกลาง นะฮะตัวนี้เป็น cruise control ด้วยนะรับสายวางสายได้ นะครับนี่ เก๊ะใส่ของ นะไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟตัดหมอกช่องแอร์เรือนไมล์นะฮะ130,000 กิโล นะฮะก็ต้องบอกว่า เป็นรถที่ใช้งานอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะ ปีหนึ่งก็ประมาณ 26,000 กิโลนะฮะท่านผู้ชม โอเคแล้วเป็นไมล์ดิจิตอลด้วยนะฮะเป็น e-drive สวยงามมากๆเลย นะครับ พวงมาลัยก็นิ่งนะฮะนิ่มจับเต็มไม้เต็มมือนั่งก็สบายนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมทีนี้ดูคอนโซลดูหลังคาก่อนนะฮะไม่มีรอยเจิมรอยยัน นะครับสะอาดตาเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นที่บังแดดมีไฟส่องสว่างนะฮะมีกระจกด้วยนะฮะทั้งสองข้างเลยและตรงนี้เป็นไฟส่องหาของกระจกไฟฟ้านะครับ เสา A มีแอร์แบ็กนะฮะถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหินนะฮะคอนโซลด้านหน้าสีดำ นะฮะหน้าจอ นะครับเล่นอะไรได้บ้างนะฮะเป็นกล้องมองหลังนะฮะพร้อม Parking Sensor ทำงานนะครับ แล้วก็มี Ambient Light ด้วยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ Engine Start Stop อยู่ตรงนี้นะช่องแอร์ไฟฉุกเฉิน ระบบเครื่องเสียงนะฮะระบบแอร์ นะครับ และนี่สีดำเป็น No Back นะฮะช่องแอร์เก๊ะใส่ของ นะครับใหม่ดูความใหม่ของเบาะท่านผู้ชม นะของเบาะของพรมของพื้นนะฮะใหม่มากและนี่คอนโซลเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำเป็น No Back นะฮะเก็บของได้มีช่องเสียบ USB ใส่ขวดน้ำ มี power outlet ด้วยนะฮะ และนี่เป็นปุ่มสวิตช์นะฮะ control นะฮะไม่ว่าจะเป็น Navigator นะครับหรือว่าระบบเครื่องเสียงต่างๆนะครับแล้วหัวเกียร์นะฮะท่านผู้ชมทันสมัย นะครับโหมดการขับขี่มีให้เลือกนะ Eco Pro Comfort Sport Parking Sensor E-Drive นะฮะเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้นะครับและนี่คือเก๊ะใส่ของ มีช่องเสียบ USB ที่เป็น Type C ด้วยนะครับเท้าแขนได้ นะฮะสภาพดีนะฮะโดยรวม โอเคเลยนะฮะแอร์ก็เย็น นะครับเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะติตรงไหนนะฮะมันดูหรูหราเห็นไหมฮะ มันดูหรูหรานะครับดูสปอร์ตด้วย นะครับ step ต่อไปเดี๋ยวผมพาเจ้า E350 E30e คันนี้ไปทดลองขับว่าอัตราเร่งเป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไร ไปกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาออกถนนจริงนะฮะกับเจ้า BMW Series 5 นะครับ 530e ตัว Elite นะฮะ Plug-in Hybrid G30 LCI แล้วนะครับปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 สีขาว รถคันนี้เป็นรถ บ้านนะครับท่านผู้ชมรถบุคคลใช้คำว่ารถบุคคลนะครับไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถประมูลนะครับซื้อสดไม่มีแวต นะครับไม่ได้ประมูลมานะครับเจ้าของลำดับเดียวนะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ มีประวัติอยู่ใน BMW Thailand ชัดเจน warranty ยังเหลืออยู่นะฮะท่านผู้ชมถึงธันวาปีนี้ นะครับ ออกห้างป้ายแดง3ล้านอ่ะ2,999,000 บาทวันนี้เหลือแค่ 1,119,000 บาทเท่านั้นหายไปเกินครึ่งนะฮะหายไปเกือบ2ล้าน นะครับ feeling ก่อนเลยนะฮะอารมณ์ความรู้สึกเป็นรถที่ โอ้นั่งสบาย นะครับพวงมาลัยจับเต็มไม้เต็มมือช่วงล่างนุ่มมากเห็นไหมฮะ ข้อดีของ BMW Plug-in Hybrid นะฮะที่ ดีกว่า Benz นะผมใช้คำว่าดีกว่า Benz ดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็คือโช้คมันไม่ใช่ถุงลม นะฮะถ้าเป็น Mercedes-Benz ไม่ว่าจะเป็น E 350e หรือว่า C 350e ตัว Plug-in Hybrid เนี่ย นะฮะมันจะเป็นถุงลมนะฮะฉะนั้นเนี่ยค่าตัวมันแพงนะฮะแบบนี้มันเป็นคอยสปริงแต่ความนุ่มนวลเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะฮะเนี่ยที่ผมสัมผัส นุ่มนวลมากๆพวงมาลัยจับเต็มมือแอร์เย็นเร็วดู ท่านผู้ชมทัศนวิสัยในการมองดี ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงถึง 252 แรงม้าแรงบิดสูงสุดนะฮะ 420 นิวตันเมตร โอเคนะฮะ นี่ลองนะฮะ 104 นะครับ คอมฟอร์ต นะช่วงล่างดูนะครับเดี๋ยวผมจะโยกตรงนี้นิดนึง นะให้จ้ำนี่ นะครับว่ามันนุ่มนวลเนี่ยเห็นไหม และเอาอยู่ด้วย ปืดปาดนะฮะท่านผู้ชม ลองเลี้ยว หมูไหวไหม <laughs> โอเค ปูดปาดนะฮะท่านผู้ชม ไปนะฮะ นิ่มนวลด้วยนะฮะประหยัดน้ำมันด้วย นะครับขับขี่ดี นี่ลองหน่อยนะ ลองสักหน่อยนะพอหอมปากหอมคอนะฮะ108เอาเท่านี้แหละพอแล้วนะท่านผู้ชม มันไปได้เยอะเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะนิ่ม เข้าโค้งแบบเนียนๆ นะฮะ106ลองเบรกหน่อย ดี ใครหาอยู่นะฮะท่านผู้ชมวันนี้ขาย ถูกมากนะ 1,119,000 บาทโอ้ราคา เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะฮะแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองนะครับ ดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดงสมควรที่จะต้องดาวสูงๆเข้าไว้นะฮะแล้วผ่อนให้น้อยปี นะครับมันถึงจะคุ้มค่านะฮะหรือเป็นไปได้ถ้ามีศักยภาพก็ซื้อสดไปเลยนะฮะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดี ราคาจับต้องได้นะฮะท่านผู้ชม ผมชอบเลยนะ ช่วงล่างดี อัตราเร่งดีและประหยัดน้ำมัน นะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ ราคามันได้นะฮะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมราคานี้เนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ดาวให้เยอะเข้าไว้ ดาวให้สูงเข้าไว้ ดอกเบี้ยรถยนต์มือสองแพงกว่าป้ายแดงนะครับ แล้วผ่อนให้น้อยปีนะฮะมันถึงจะคุ้มค่า นะครับ หรือไม่ก็ซื้อสดไปเลยนะฮะถ้ามีศักยภาพ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ผมบอกได้เลยว่าสมรรถนะดี สภาพดีราคาจับต้องได้ประวัติดีด้วยนะครับใครหาอยู่รีบเลยนะฮะ 0915577695 เบอร์ผมโดยตรงคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมและนี่คือ BMW Series 5 นะฮะ 530e Plug-in Hybrid ตัว Elite นะฮะปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 LCI แล้ว เป็นรถที่คุ้มค่านะฮะเมื่อเทียบกับสมรรถนะนะฮะออปชั่นที่ให้มา แล้วก็ราคามันจับต้องได้นะครับ มันห่างจากป้ายแดงเยอะเหลือเกินนะครับ ใครหาอยู่โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0915577695 เบอร์ผมเองนะครับ เบอร์ผมรับสายเองโดยตรงนะครับท่านผู้ชม คันนี้สมรรถนะดีนะฮะคลิปรีวิวไปหมดแล้วนะฮะก็เป็นอย่างคลิปเลยนะครับ ผมรีวิวด้วยข้อเท็จจริงอยู่แล้วด้วยความเป็นจริงอยู่แล้วนะฮะย้ำจุดยืนครับว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ